เรียนเชิญท่าน รัฐมนตรีนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานของเรานะครับ ท่านวิสาคันทัพได้กล่าวเปิดสมัชชาแรงงานนอกระบบและปาฐกถาเรื่องนโยบายการส่งเสริมคุ้มครองและพัฒนาแรงงานนอกระบบต่อไปด้วยครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ เรียนท่าน รองปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ ขวามือนี้นะครับท่านนครศิลปอาชา นามสกุลท่านดังไม่ต้องแนะนำมาก ใครไม่รู้จักศิลปอาชาแสดงว่าแย่ที่สุด ท่านนครนะครับ เรียนท่าน ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตเจ็ดขอนแก่น ท่านประธานที่ปรึกษาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้อำนวยการ วิจัย การพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย เรียนท่านประกันสังคมจังหวัดขอนแก่น ท่านเกษตรจังหวัดขอนแก่น ท่านประธานศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบเครือข่ายแรงงานนอกระบบ และผู้เข้าร่วมเวทีสมัชชาแรงงานนอกระบบ จังหวัดขอนแก่นทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึก ยินดี และเป็นเกียรติที่ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คือท่านพเดิมชัยสะสมทรัพย์ ได้มอบหมายให้มาเป็นประธานในพิธี เปิดงานสมัชชาแรงงานนอกระบบจังหวัดขอนแก่น ชื่องานเป็นภาษาอีสานว่าตุ้มโฮม ความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้ คำว่าตุ้มโฮมนี่ก็ไม่ต้องแปลกันสำหรับคนอีสานนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนมาจากภาคอื่นก็อาจจะต้องอธิบายความกันหน่อย ความเสี่ยงเนี่ยมันหลีกเลี่ยงได้นะครับ จึงได้ตั้งชื่อว่าตุ้มโฮมความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้ เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ นะครับโดยแผนงานพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานกระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานปลัดกระทรวงสำนักเศรษฐกิจแรงงานเครือข่ายแรงงานนอกระบบจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งวันนี้ผมมีความยินดีที่มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยน นโยบายด้านแรงงาน นอกระบบ ในระดับพื้นที่ ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นครั้งแรกนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็ มีความ มีความอะไรจะใช้ความรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกตื่นเต้น แทนผู้ที่มากล่าวรายงาน เพราะว่า ชื่อตำแหน่งแห่งหนของคนนี่มันยุ่งยาก ไม่รู้จะเรียกกันยังไงจำกันยังไงมันเยอะไปหมดยิ่งตัวย่อนี่ในสังคมไทยนี่ยิ่งเยอะมากไม่รู้อะไรย่อเป็นอะไร ผมเองก็เป็นเหมือนท่านนั่นแหละบางทีผมพูดไม่ถูก ลิ้นบางทีรัวพันกัน อย่างตำแหน่งต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ช่วย รัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน มันก็เป็นตำแหน่งที่ ไม่เก่านักและก็ไม่ใหม่นักบางทีท่านก็เรียกกันไม่ถูกมักจะเรียกผมเป็นรัฐมนตรีซึ่งผมก็มักจะยินดีอยู่ในใจเสมอๆหวังว่าจะได้รับโอกาสอย่างที่ท่านได้แต่งตั้งล่วงหน้าเพราะถือว่าการแต่งตั้งของประชาชนศักดิ์สิทธิ์กว่า การแต่งตั้งของใครทั้งปวงนะครับ ฉันก็ขอขอบคุณที่ท่านเรียกผิด ถ้าจะเรียกผิดไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรนะฮะ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องแรงงานนอกระบบก่อนจะไปพูดกันในรายละเอียดผมอยากชื่นชม วิดีทัศน์ เมื่อสักครู่นี้นะฮะ ที่ทำกันขึ้นมาแล้วก็ สะท้อนความเสี่ยงดังที่กล่าวมาหลายๆประการได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในด้านสุขภาพ ความจริงเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเข้าใจง่ายๆ เพราะเป็นเรื่องความห่วงใยชีวิตมนุษย์ในฐานะที่เกิดมาเท่าเทียมกัน เพียงแต่ท่าน มีหน้าที่การงาน ที่จะต้องผลักดันโลกสร้างสรรค์สังคม ไปในสิ่งที่อยู่ในจุดของการใช้หยาดเหงื่อแรงงาน ซึ่ง ในความเป็นจริงรัฐบาลนี้ ได้รับการเลือกตั้งมาจากพี่น้องผู้ใช้แรงงาน เป็นจำนวนมาก หรือเรียกว่ามวลชนรากหญ้า เพราะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดและคิดอย่างจริงจังก็คือการจะทำยังไงให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ใช้แรงงาน ดีขึ้นปลอดภัยขึ้น เพราะฉะนั้นที่ท่านทำวิดีโอทัศน์มา ก็สะท้อนถึงความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพ สะท้อนความเสี่ยงในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆรวมไปถึงสะท้อนความเสี่ยงในเรื่องของภาวะหนี้สินการกู้ยืม ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลัก วิดีโอทัศน์ก็ทำได้ชัดเจน มีท่วงทำนองเพลงพื้นบ้านอีสานประกอบ อย่างนี้บางทีก็ต้องให้พวกเราปรบมือชมเชยให้คณะผู้จัดทำวิดีโอทัศน์ครับ เรื่องแรงงานนอกระบบ เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันมานานแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนไม่มีข้อสรุป แม้กระทั่งคำนิยาม ต่างๆของแรงงานนอกระบบ บางทีแต่ละหน่วยงานก็ว่ากันไป คนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อให้มีความเข้าใจที่ตรงกัน เราก็ขอใช้นิยามของสำนักงานสถิติแห่งชาติแล้วกันนะครับ เป็นนิยามกลางๆที่ อ้างอิงข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นหลักก็เพราะว่านิยามของสำนักงานสถิติเนี่ย เขาจะอธิบายว่า แรงงานนอกระบบหมายถึง ผู้มีงานทำที่ ไม่ได้รับความคุ้มครองและหลักประกันทางสังคมจากการทำงาน เช่นเดียวกับแรงงานในระบบ คือต่างกัน นะครับ แรงงานในระบบมีการคุ้มครองมากมายหลายประการแต่แรงงานนอกระบบไม่มี นะครับ แรงงานในระบบมีห้าประเภท นะครับได้แก่ หนึ่ง ข้าราชการลูกจ้างประจำของราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาคและราชการส่วนท้องถิ่น นี่ข้อแรก ข้อสองก็คือพวกลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ ข้อสามก็คือพวกครูใหญ่หรือครูโรงเรียนเอกชน ข้อสี่ก็คือลูกจ้างของรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศ และ ข้อที่ห้าคือลูกจ้างตามกฎหมายแรงงาน เพราะฉะนั้นเพื่อเราเข้าใจกันง่ายๆขึ้นก็คือว่าแรงงานนอกระบบ ก็คือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับแรงงานในระบบนั่นเอง อันนี้ง่ายสุดในแรงงานในระบบเป็นยังไงเราก็อยู่ตรงข้ามเขาล่ะ เช่นเขาได้รับการคุ้มครองเราไม่ได้รับการคุ้มครองเช่นนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแรงงาน นอกระบบนี่จึงเป็นแรงงานที่ไม่มีนายจ้าง ทำให้ไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายแรงงาน ซึ่งก็จะคุ้มครองคนทำงานที่เป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างแรงงานเท่านั้น ผู้ทำงานหรือรับจ้าง ทำงานตามสัญญารูปแบบอื่นๆเช่น สัญญาจ้างทำของ สัญญาจะซื้อจะขายสัญญาซื้อขายอื่นๆไม่ได้รับการคุ้มครองทำให้แรงงานนอกระบบไม่มีความมั่นคงในการทำงาน ขาดหลักประกันในชีวิตแล้วก็เข้าไม่ถึงทรัพยากรและการสนับสนุนจากภาครัฐ ไม่มีองค์กรที่เป็นตัวแทนก็ทำให้ขาดอำนาจการต่อรอง รวมทั้งขาดความรู้ขาดความเข้าใจในตัวเอง นะครับในสิทธิกฎหมายและสุขภาพความปลอดภัยในการทำงานที่พึงมีพึงได้รับในฐานะที่เป็นกำลังแรงงานของประเทศ ก็จะต่างกันกับแรงงานในระบบ ฉะนั้นกระทรวงแรงงานเนี่ยในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลกำลังแรงงานของประเทศ ก็ตระหนักถึงปัญหานี้ ก็จึงได้ร่วมกับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งมีชื่อย่อที่เราเรียกว่าสสส และสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษตัวย่อว่า ที ดี อาร์ ไอ ก็จัดทำแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นแผนแม่บทด้านแรงงานนอกระบบ แผนแรกของประเทศไทย แล้วก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณา โดยมีเหตุผลความจำเป็นดังนี้ หนึ่ง จำนวนแรงงานนอกระบบประมาณนะครับ ยี่สิบสี่ ล้านคน ถือว่าเยอะมาก เยอะกว่าแรงงานในระบบ จำนวน ยี่สิบสี่ ล้านคนเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน นี่คือข้อที่หนึ่ง เหตุผลและความจำเป็น ข้อที่สองความหลากหลายของกลุ่มแรงงานนอกระบบ คือทำอาชีพอะไรกันบ้าง รูปแบบ ลักษณะงาน สถานภาพการทำงานเป็นอย่างไร สภาพปัญหาก็มันก็จะแตกต่างกันไปไม่เหมือนกัน แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีหน่วยงานใดเป็นเจ้าภาพหลัก ในการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ ก็ส่งผลให้การขับเคลื่อนภารกิจต่างๆเพื่อช่วยเหลือแรงงานนอกระบบ มีความซับซ้อน อยู่ในสภาพที่ต่างคนต่างทำ ข้อที่สามนะครับ จัดให้กระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพหลัก คือมันต้องมีเจ้าภาพหลักงานมันถึงจะเดินไปได้ คณะรัฐมนตรีก็เลยจัดให้กระทรวงแรงงานนี่เป็นเจ้าภาพหลัก มีบทบาทหน้าที่โดยตรงในการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ ขยายความคุ้มครองแรงงานนอกระบบให้เท่าเทียมเป็นธรรมและใกล้เคียงกับแรงงานในระบบ นะครับ อันนี้คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ก็เป็นเรื่องของการบูรณาการวางแผนต่างๆแรงงานนอกระบบเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานมาก หน่วยงานหลักคือกระทรวงแรงงานนี่จึงต้องทำหน้าที่ประสาน เชื่อมร้อยภารกิจบูรณาการการทำงานร่วมกันให้ได้แล้วก็ทำให้ดี ข้อที่ห้า การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจแรงงานนอกระบบสร้างมูลค่าแก่เศรษฐกิจนอกระบบ มีมูลค่าสูงมากนะครับ ถึง สองจุดสามสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดแปด ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ก็ถือว่าไม่น้อยเพราะตั้ง สี่สิบสามจุด แปด ข้อที่หก การเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นสากล และขณะนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมที่จะไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในเรื่องนี้เนี่ยการเตรียมความพร้อมดังกล่าวที่ผมว่ามาเนี่ยมีมีอยู่สามประการคือหนึ่ง หลักการพื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชน อันนี้องค์กรสิทธิมนุษยชนดูแลตรวจสอบอยู่ และเพื่อความเป็นสากลเราจะต้อง มีความเท่าเทียมกัน ดูแลชีวิตแรงงานนอกระบบให้ดีที่สุด นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองสร้างหลักประกันให้เกิดกับคนงานคนงานก็ต้องมีหลักประกันแม้จะทำงานนอกระบบ นี่คือสิ่งที่เราต้องไปดูแล ข้อที่สามก็คือการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของไทยในชุมชนระหว่างประเทศ อันนี้ก็ชัดเจนว่าโลกนี้มันมีหลายประเทศ ในสังคมอารยะ คนใช้แรงงานต้องได้รับเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบต้องมีความเท่าเทียมกันในการรักษาในการดูแลสุขภาพ ในการดูแลด้านชีวอนามัยต่างๆเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ ที่ดีของประเทศไทยจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็อยู่ที่การดูแล แรงงานนอกระบบได้อย่างดีมีประสิทธิภาพหรือไม่ด้วยนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมานะครับเห็นชอบในหลักการ แผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินตามแผน ดังกล่าวต่อไป เพื่อให้การขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นกระทรวงแรงงานจึง ได้แปลงแผนยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติ โดยจัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุ้มครองและพัฒนาแรงงานนอกระบบพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะเทอมนี้ก็สี่ปี ทำให้เห็นภาพรวมของหน่วยงานภาครัฐ และภาคีที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินงานด้านแรงงานนอกระบบของประเทศไทย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จำนวนทั้งสิ้นเก้ากระทรวงที่เกี่ยวข้องกับงานนี้นะครับ เก้ากระทรวงหลักสองหน่วยงานเสริม มีอะไรบ้างหนึ่งกระทรวงแรงงาน สองสำนักนายกรัฐมนตรี สามกระทรวงศึกษาธิการ สี่กระทรวงการคลัง ห้ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เจ็ดกระทรวงอุตสาหกรรม แปดกระทรวงมหาดไทยและเก้ากระทรวงสาธารณสุข อันนี้ในส่วนของกระทรวง หน่วยงานเสริมก็มีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพก็คือสสสนี่แหละนะครับ สองก็เป็นมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพรวมแปดสิบสองโครงการ กิจกรรมกรอบงบประมาณทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านบาท นะครับ แรงงานนอกระบบได้รับประโยชน์ทั้งสิ้น สิบแปดจุดหนึ่งแปด ล้านคน นะ และมีตัวชี้วัดจำนวนสิบตัวชี้วัดซึ่งได้สรุปเป็นแผ่นพับ แจกให้กับทุกท่านไปแล้วไม่ทราบท่านได้แผ่นพับไหม มีไหมครับ มีไหมครับ เอาขอเสียงดังๆหน่อยมีไหมครับ แผนปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการเสนอขอแต่งตั้ง คณะกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบแห่งชาติเนี่ยเห็นไหม เราจะมีคณะกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบแห่งชาติขึ้นมาแล้ว แล้วคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย อนุมัติตามที่กระทรวงแรงงานเราได้เสนอไป ดีไหมครับ นี่เป็นแรงงานนอกระบบหรือเปล่านั่งฟังเงียบๆเนี่ย หรืออยู่ในระบบกันหมด ถ้าดีก็ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โดยมีนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายไปเป็นประธานนะครับ ประธานคณะทำงานนี้ แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นรองประธาน และมีรองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นเลขานุการทำหน้าที่เกี่ยวกับการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านแรงงานนอกระบบของประเทศไทย หลายท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ ก็มีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยไม่ทราบว่าถ้าผมเอ่ยชื่อท่านยืนหน่อยได้ไหมครับเช่นดร.ยงยุทธแชล่มวง มาไหมครับ น่ะปรบมือให้ดร.ยงยุทธนะครับ คุณบัณฑิตธนชัยเศรษฐวุฒิมาไหมครับอยู่ไหมครับ อยู่อยู่ข้างนอก อ๋อเดินไปห้องน้ำพอดีอ้าวขอเสียงปรบมือให้ คุณสุจินต์รุ่งสว่าง ถูกต้องไหมครับมีไหมครับอ้าวปรบมือให้คุณสุจินต์นะครับ ท่านทั้งสามนี่ก็เป็นองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ ฝ่ายเลขานุการก็ได้แจกให้ที่ทุกท่าน ได้รับไปแล้วคือเลขานุการได้แจกให้ไปแล้วนะฮะในแผ่นพับในอะไรก็คงจะมีชื่อ พวกท่านเหล่านี้นอกจากนั้น ยังได้มีการพัฒนากลไกการทำงานทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นให้มีองค์กรหลักขึ้นมารับผิดชอบ โดยเฉพาะ ซึ่ง ก็อาจจะจัดทำเป็นร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบแห่งชาติหรือเป็นรูปแบบอื่นๆตามความเหมาะสมต่อไป การจัดเวทีสมัชชาแรงงานนอกระบบจังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการในการเสริมสร้างหลักประกันความมั่นคงด้านสุขภาพอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งให้ท้องถิ่น ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าว ดังนั้นเวทีของสมัชชาขอนแก่นในวันนี้นี่จึงเป็นเวทีระดับพื้นที่ เป็นเวที ที่จะ เป็นเวทีสำคัญที่จะสะท้อนประเด็นปัญหาไปยังเวทีใหญ่ คือเวทีคณะกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบแห่งชาติซึ่ง คาดว่าจะจัดประชุมประมาณ ต้นเดือนธันวา ปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็อีกไม่กี่เดือนที่จะถึงข้างหน้านี้ จะมีการประชุมกันครั้งแรกของคณะกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบ แห่งชาตินะฮะอันนี้เป็นแห่งชาตินี่เป็นท้องที่ท้องถิ่น และวันวันประชุมของเขาจะกำหนดเป็นวันแน่นอนอีกทีหนึ่งต่อไปภายหลังนะครับ โดยสรุปคำว่า ตุ้มโฮมมาพูดกันเรื่องชื่อวันนี้อีกทีหนึ่งตุ้มโฮมความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้ ไม่ทราบใครเป็นคนคิดชื่อนะครับ ต้องปรบมือให้คนคิดชื่อหน่อยเพราะว่าเข้ากับพื้นที่ขอนแก่นเป็นอย่างดี ตุ้มโฮมภาษาอีสานนี่จริงๆภาษาอีสานนี่ไม่มี ผมมักจะพูดตามคำของท่านอดิศรเพียงเกตเสมอว่าอีสานเป็นเพียงคำบอกทิศ ว่าเขาอยู่กันทางภาคอีสานทิศอีสานเขาอยู่ทางทักษิณคือทิศใต้เขาอยู่ทางพายัพคือทิศเหนือ มันเป็นอีสานเป็นชื่อเรียกทิศ แต่ความการเรียกชนเผ่าชนชาติจริงๆหรือภาษาของชนชาติจริงๆต้องบอกว่าตุ้มโฮมในภาษาลาว อันนี้จะถูกกว่า เพราะว่าคำว่าตุ้มโฮมนี่เป็นภาษาลาวไม่ใช่ภาษาอีสานอีสานเป็นชื่อเรียกทิศ ตุ้มโฮมในภาษาลาวแปลว่ารวมกันเข้า เข้ามาร่วมกัน หรือรวมพลังก็ได้ เพราะฉะนั้นตุ้มโฮมความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้ก็เป็นชื่องานที่คิดขึ้นมาได้ถูกต้องตรงประเด็นและฟังเข้าใจง่ายสมควรปรบมือดังๆให้ผู้คิดอีกหนึ่งครั้งครับ ก็คือรวมพลังรวมกลุ่มในการสร้างสรรค์ให้เกิดงานใหม่ๆขึ้นมาโดยไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งพวกเช่น ตุ้มโฮมเกี่ยวข้าว นี่เราเคยได้ยินกันนะลงแขกเกี่ยวข้าว เหมือนกับงานสมัชชาในครั้งนี้ที่พวกเราเนี่ยมารวมกันโดยมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนและผลักดันนโยบายการจัดการความเสี่ยงต่อสุขภาพสิ่งแวดล้อม การจัดการอาชีพและรายได้ รวมถึงแนวทางในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติในระดับจังหวัดด้วย ซึ่งต่อไปก็จะกระจายไปในหลายจังหวัดนะครับจนไปสู่ การประชุมของระดับกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบแห่งชาติขึ้นในเดือนธันวาที่จะมาถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าการจัดงานสมัชชา แรงงานนอกระบบในครั้งนี้ จะเป็นพลังขับเคลื่อนข้อเสนอของพี่น้องผู้ใช้แรงงานนอกระบบ ไปสู่การพิจารณาในระดับนโยบาย รวมทั้งแนวปฏิบัติที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของแรงงานนอกระบบแต่ละพื้นที่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายเปิดสมัชชาแรงงานนอกระบบจังหวัดขอนแก่น ตุ้มโฮมความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้ แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้การจัดงานบรรลุผลสำเร็จตามเจตจำนงทุกประการขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้มาปาฐกถาให้พวกเราได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานทั้งหลายทั้งปวงนะครับ